คิดแล้วทำอำพรยูทูบ
นี่คือ NPR 120 แรงฝาขาวนะครับ ดัม5คิวนะครับปี 40 นะครับ เครื่องดีมากนะครับคัสซีสวยนะครับ เป็นไฮไลท์ในงานนะครับ เก็บสีใหม่ทั้งลำภายในสวยนะครับ เครื่องดีมากนะครับคัสซีสวยดัม5คิวนะครับ ดัม5คิว เสียงถือว่านิ่มมากนะครับ ติดกระบะ3 มิตรนะครับ ดัม5ตันนะครับ ยิงหน้านะ ถือว่าสวยนะครับ เก็บงานใหม่บิวทั้งลำนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องดีมากเลยนะ ภายในเบาะใหม่นะครับทั้งลำนะครับ
พิกัดรถก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สนใจติดต่ออำพร ยูทูบ 0833724737 อำพร ยูทูบ
นะครับเก็บสีใหม่ทั้งลำภายในสวยนะครับ เครื่องดีมากนะครับคัสซีสวยดำ5คิวนะครับ ดำ5คิว เสียงถือว่านิ่มมากนะครับ ติดกระบะ3 มิตรนะครับ ดัม5ตันนะครับ ยิงหน้านะ ถือว่าสวยนะครับ เก็บงานใหม่บิวทั้งลำนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องดีมากเลยนะ ภายในเบาะใหม่นะครับทั้งลำนะครับ